เฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปรอก่อน โอ้โห
กินอะไรไม่รู้อะ
เจออาหารหรือเปล่า ปกติจะเห็นกี่ตัวครับเนี่ยแถวเนี้ย
มันจะมีตัวผู้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งอะค่ะที่พี่เออชื่อด่างอะค่ะ
เหรอครับ อ๋อใช่ใช่ได้ยินอยู่ได้ยินชื่ออยู่
ปกติเขาจะนอนอยู่ตรงนี้อยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่า
เหรอ วันนี้ไม่มาใช่ไหม
ช่วงนี้เขาไม่ ใช่ค่ะ
ตัวนี้มีชื่อไหมเนี่ย
โอ้ตัวนี้เหมือนจะมีแต่ว่าหนูก็จำไม่ได้เหมือนกันค่ะ
<laughs>
มีตัวเมียสอง ใช่มันจะมีตัวเมียสองตัวเดี๋ยวมีอีกตัวนึงอยู่ตรงนู้นแต่ไม่รู้ไปหรือยัง
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโลกเจอกับลุงแหวงสายแบกนะครับสำหรับ อี พี นี้ลุงแหวงจะพาไปดูจระเข้ที่ อุทยานนกน้ำบึงบอระเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
บริเวณนี้แหละครับที่เขาจะเห็นจระเข้กันครับทุกคน ลานแถว อุทยานนกน้ำเนี่ยครับ แต่วันนี้จะได้เห็นกันหรือเปล่า อันเขามีป้ายเตือนอยู่ครับ โปรดระวังมีจระเข้อยู่บริเวณนี้ ตั้งใจมาดูจระเข้มากกว่า ไม่ได้จะตั้งใจมาดูนกหรอกครับ
แบบ
ของจริงเลยเนี่ย
จริงเลยค่ะ
ของจริงเลยเนี่ยโอ้ยนึกว่าจะไม่เจอแล้ว
อ๋อมีตรงนู้นอีกตัวด้วยนะคะ
เหรอ
แต่ว่าอันนี้ชัดกว่าค่ะ
ฮะ
ระวังมันจะเงียบนะ
<laughs>
ไปเลยเห็นกล้องเขินค่ะ เขินกล้องเลยนะเนี่ย
เห็นกล้องเหรอไปแล้วเหรอ โอ้ย ของจริงเลยเนี่ยนึกว่ามันจะไม่มาแล้ววันนี้เฮ้ยอย่าเพิ่งลงมาสิเฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปรอก่อน โอ้โห
กินอะไรไม่รู้อะ
เจออาหารหรือเปล่า แต่พี่ด่างไม่อยู่ใช่ไหม
ใช่ อันนั้นเขาดังแล้วเขาก็จะหยิ่ง
<laughs> เป็นเป็นเขาเรียกเป็นอะไรเป็นเซเลบเหรอเซเลบเหรอ
ใช่ค่ะเซเลบบอ
อืม โอ้โห
น้องๆบอกว่าแถวนี้จะมี อยู่สามตัว ตัวเมียสองตัว ตัวผู้หนึ่งตัวที่เขา จะเรียกว่าเจ้าด่างครับ ส่วนเจ้าด่างวันนี้ ไม่ออกมาโชว์ตัวครับ เดี๋ยวลุงแหวงจะ พาไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับ หลังจากดูตัวนี้เสร็จ
ของแท้ครับทุกคนเนี่ย จระเข้บึงบอระเพ็ดจากธรรมชาติแท้ๆเลย เต็นท์ลุงแหวงเห็นอยู่นู่นนู่นสีส้มนู่นครับ แล้วก็น้องเข้ก็อยู่ตรงนี้ นะ ลุงแหวงก็กางเต็นท์อยู่ริม ฝั่งนู้นอะ ไม่ไกลเท่าไหร่อะ น้องเข้มันจะไปสวบลุงแหวงไหมเนี่ย
หนูหนูมาทุกวันหนูจะเรียกไม้ทองทุกวัน
<laughs> เหรอ
ใช่
ไม้ทอง
ใช่มันตัวเหลือง
เขาน่าจะมีไอ้ ตั้งชื่อประกวดตั้งชื่อนะ
แต่หนูว่าน่าจะมีเยอะๆเนาะ
น่าจะ น่าจะเยอะอยู่แต่เขาไม่ค่อยออกเฉยๆแล้วผมว่า
แต่ก่อนตรงนู้นนะพี่มันมีตัวเล็กๆเต็มเลยที่มันออกลูกอะ
เหรอ
แต่พอน้ำมันขึ้นอะก็ไม่เห็นอีกเลย
คงจะไปน้ำลึกแล้วมั้ง
แล้วแต่ตรงนี้มันหลายหลายสระด้วย
เนาะมันมีมาเป็นสระเป็นอ๋อนั่นแหละ
มันก็ไปทั่วเราไม่รู้อยู่ตรงไหน
เขาอาจจะข้ามไปข้ามมาแล้ว ตรงนี้เราเดินหาได้ไง
หนูว่าเขาอะคนที่ขุนเหยื่อเขาเอามาขุนแถวนี้ไง
<laughs> อ๋อ
มันก็เลยไปยังอยู่แถวเนี้ย
ครับ
เพราะจะไปตรงนู้นนะนักท่องเที่ยวก็คงไม่เห็นมัน
เนาะ
ปกติมันคำรามนะเนี่ยพี่
อืม
มันเห็นคนอะ
มารอบสองก็ยังเจอครับทุกคน เจ้านี้ชื่ออะไรก็ไม่
ส่วนเจ้านี่ก็ สงบนิ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของ บึงแถวเอ่อลานนกน้ำนะครับทุกคน คือแบบว่า เป็นตัวเมียนะ อาจจะ แบ่งถิ่นกันก็ได้ แย่งแย่ไม่อยากอยู่ร่วมกันกับ อีกตัวหนึ่ง ก็คือแบบแย่งเจ้าด่างกันไง เจ้าด่างเป็นพญาเทครัวอยู่ในบึงนี้ครับ
ของแท้ครับทุกคน จระเข้บึงบอระเพ็ด ไม่กระดุกกระดิกเลย ลอย โผล่แต่ลูกตากับจมูกหน่อยนึง มันไม่เดินข้ามถนนนะ อยากเห็นตอนมันเดินข้ามถนนนะ จะหกโมงแล้ว ตะวันก็กำลังจะรับฟ้าครับที่บึงบอระเพ็ดครับทุกคน ลงละลงละ บางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าบึงบอระเพ็ดทำไมเล็กนิดเดียว ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เขาขุดไว้เป็น แก้มลิง แล้วก็บึงแถวเนี้ย จะมีจระเข้ขึ้นมา ให้พวกเรายนโฉมกันอยู่ เรื่อยๆครับ วันนี้ลุงแหวงเห็นไปสองตัว